สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเริ่มลงทุนกับลุงทองคำนะครับ ในวันนี้เป็นวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ วันนี้ลุงอัดวันพฤหัสช่วงเย็นนะครับ เนื่องจากสุดสัปดาห์นี้ลุงมีต้องไปงานแต่งนะครับ ที่ต่างจังหวัด ก็เลยต้องอัดเร็วหน่อยนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ หลายตัวเนี่ยก็ เข้าตามแผนของเราหมดอยู่แล้ว แล้วก็ในช่วงสิ้นปีนะครับ อย่างที่บอกว่า มันเหมือนว่าเราเนี่ย ลุยมาทั้งปีแล้วนะครับ ช่วงสิ้นปีเนี่ย ช่วงคริสต์มาสช่วงอะไรพวกนี้เนี่ย ทางฝั่ง ฝรั่งเนี่ยนะครับ หรือว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาหยุดกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ลุงก็ถือโอกาสเคลียร์พอร์ตด้วย แล้วก็เคลียร์มาประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ ตั้งแต่รอบทองคำมาถึงรอบของ บิตคอยน์ อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยจะวางแผนเทรดยังไงก็ลองไปดูในส่วนของตัวเองดูแล้วกัน แต่ว่า อันนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกนะครับว่าเวลาเราเทรดมา รอบเต็มๆรอบหนึ่งเนี่ยนะครับ เราควรที่จะหยุดพัก ไม่ใช่ว่า อยู่ใน asset ตลอดเวลา มันต้องมีช่วงที่เราเคลียร์ position รับรู้กำไร เพราะว่าอย่างวิธีที่ลุงเทรดเนี่ย ลุงใช้ เวลในพอร์ตรวมเนี่ยนะครับ เป็นตัว เช็ค performance เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีช่วง ในการ realize เป็นช่วงๆนะครับ โดยส่วนมากเนี่ยก็จะประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ปีครึ่ง เราก็จะมา realize กันดูว่าพอร์ตเนี่ยเติบโตไปเท่าไหร่ถึงเป้าไหม เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเป้าหมายของลุงเนี่ยก็คือ หนึ่ง สิบเท่าทุกๆสิบปีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ในหนึ่งปีเนี่ยเราต้องทำประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทบต้นนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเอา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ได้กำไรนั้นนะใส่เข้าไปในพอร์ตด้วย ถ้าทำแบบนี้ติดต่อกันได้สิบปีเนี่ยเราก็จะได้ สิบเท่านะครับ ทีนี้เนี่ยนอกนอกจากทำแบบนี้ก็บางคนอาจจะบอกว่าทำหนึ่งเท่าทุกๆปีอ่ะอันนั้นก็ได้เหมือนกัน อันเนี้ยแล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใช้พอร์ตรวมของเราเนี่ยในการ ประเมิน เราก็ต้องมีช่วง realize ออกมา เพราะว่าตัวเลขเงินในพอร์ตเนี่ยที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราไม่สามารถประเมินได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยใช้ over leverage หรือว่าการใช้ leverage ที่สูงมากๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็ยิ่งทำให้ มูลค่าพอร์ตของเราเนี่ยมันแทบไม่สามารถประเมินได้เลยแบบอย่างบางคนเนี่ยใช้ leverage เป็น ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าเนี่ยนะครับ บางวันเนี่ยพอร์ต ขึ้นลงเนี่ยเป็น สามถึงสี่ เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ลักษณะแบบนั้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะครับ ซึ่งโดยพอร์ตของลุงเนี่ยในส่วนของการใช้ leverage เนี่ยเราก็จะใช้ในแค่บางช่วงนะครับ เช่นช่วงต้นเทรนด์ช่วงของอ จังหวะเบรกหรือจังหวะที่ เรามองแล้วเนี่ย ความเสี่ยงเนี่ยมันต่ำกว่า อันนี้เราก็จะใช้ได้ แต่ว่า leverage เราก็จะไม่ใช้เยอะอย่างมากเต็มที่ก็ สิบ เท่านะครับ จะไม่ได้มาใช้ร้อยเท่าพันเท่าอะไรประมาณอย่างนั้น อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ week นี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้มีข่าวอะไรมากมายนะครับ ก็มีเรื่อง MicroStrategy เนี่ยก็เคลียร์ให้ไปใน week ที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็ตลาดเนี่ยก็ดีดกลับขึ้นมา ลุงก็ให้สัญญาณในการซื้อขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงแถวนี้เนี่ยเราก็รอขายทำกำไรโซนเกิน เก้าหมื่น ในส่วนของ Bitcoin นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อว่า เราจะทำยังไง คือในช่วงนี้เนี่ยลุงอยากที่จะเน้นเรื่องการพักมากกว่านะครับ แล้วก็เรื่องการทำแผนสำหรับปีหน้าหรือว่าแนวโน้มในระยะยาว เราไม่ใช่จะมาเทรดในระยะสั้นวันต่อวันทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เหมือน คนงานรายวัน เราการลงทุนมันไม่ควรจะมองแบบนั้นนะครับ เราควรจะหา opportunity ในระยะยาว หรือว่าดูอะไรที่ ความเสี่ยงเนี่ยมันต่ำในช่วงที่ตลาดเนี่ย มันอยู่นิ่งๆนะครับ อย่างช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็น volume ของตลาดเนี่ยมันลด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 ลงเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากอย่างที่บอกว่ามันเข้าช่วงใกล้คริสต์มาสแล้ว แล้วก็อย่างวันวันวันนี้นะครับ วันพฤหัสเนี่ย ก็ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็จะเป็น Thanksgiving เขาก็จะตลาดปิด จะหยุด กลับไปหาบ้าน ไปไปทานข้าวกับครอบครัวอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเริ่มเป็นช่วงเวลาหลังจาก Thanksgiving ไปเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่มีช่วงหยุดเยอะหน่อย คนก็จะ ไม่ค่อยทำงานละอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นประเพณีของเขา ซึ่งตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าตลาดที่เราเทรดอยู่อ่ะ มันอิงกับทางฝั่ง ของของทางฝรั่ง ทางฝั่งยุโรป ทางฝั่งอเมริกา เราต้องเข้าใจธรรมเนียมของเขาว่าธรรมเนียมของเขาเป็นแบบนี้นะครับ แล้ว มันเหมือนเราหยุดสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย ใน week ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็ได้เห็น Bitcoin เนี่ยมันมีการ rebound กลับขึ้นมา ใช่ไหมครับ ก็ขึ้นมาโซน เก้าหมื่นหนึ่งพัน แล้วจากตอนแรกที่หลายคนมองลงไป หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันมีการเด้ง rebound มาก่อน แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าการ rebound เนี่ย มัน เราใช้เส้นสำคัญเนี่ยเป็นเส้น สิบ ใน time frame month นะครับ ซึ่ง ซึ่งเส้นตัวนี้เนี่ยมันมันหลุดลงไปแล้วนะครับเส้นสิบเนี่ยมันอยู่บริเวณแถวนี้ บริเวณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน นะครับซึ่ง ถ้าจะให้ดีเนี่ยมันควรจะกลับขึ้นมาปิดให้ได้เหนือเส้นสิบนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันมีหย่อนลงไปใต้เส้นสิบเหมือนกันแต่ว่าทุกแท่งเทียนกลับขึ้นมาปิดเหนือเส้นสิบได้หมดเลย อ่าอันนี้นะครับปิดเหนือเส้นสิบได้หมดไม่มีอันไหนอยู่ต่ำกว่าเส้นสิบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับเหลือเวลาอีกยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณ อ่าหนึ่ง สอง สามนับวันนี้ด้วยก็คือประมาณสี่วันถ้าราคาเนี่ยยังกลับขึ้นมาปิดไม่ได้ในเดือนนี้เนี่ย เรียกว่า ขาขึ้นขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะจบนะครับเพราะฉะนั้นลุงถึงบอกว่าตอนที่หลุดออกมาให้เราขายพยายามขายออกไปก่อนซึ่งบอกแต่เนิ่นๆซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนก็บอกอาจจะบอกว่าขายไม่ทันแล้วลุงหรืออะไรแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนต่อเพราะว่าทุกอย่างลุงเนี่ยลุงขาย ขายไปแล้วนะครับขายไปแล้วเนี่ยลุงก็ไม่ได้ต้องทำอะไรแล้วนะครับแล้วลุงแค่รอดูว่า เดือนนี้เนี่ยมันจะปิดกลับขึ้นมาได้ไหมถ้าเกิดว่าเดือนนี้ปิดกลับขึ้นมาได้นะครับ เล่นอยู่สูงกว่าเส้นสิบอย่างเงี้ยอ่ะเราก็พิจารณาการเข้าซื้อใหม่ตอนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเราก็รอเฉยๆไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยทำไม แปดหมื่น เราได้ซื้อไหมหรืออะไรแบบนี้ตรง แปดหมื่น ถึงซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็นการเล่นสั้นนะครับโซนในการขายก็คือโซนแถว เก้าหมื่น เก้าหมื่นห้าพัน อะไรพวกเนี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงตรงนี้เนี่ยเล่นสั้นเราก็รอดูแผนในระยะยาวด้วยซึ่งต้องดูว่ามันกลับขึ้นมาเหนือเส้นสิบใน time frame month ได้ไหมเพราะว่าอดีตเนี่ยมันกลับมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูว่าแนวแนวของการ rebound ตรงไม่ใช่แนวของการ rebound แนวของการขึ้นตรงนี้เนี่ยมันเคยทำแบบนั้นได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าทำไม่ได้เนี่ยอ่ะเราก็จะ ติ๊กอันหนึ่งว่า อันเนี้ยมันมีอาการน่าเป็นห่วงออกมาแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีความแข็งแรงเมื่อ ลงไปต่ำกว่าเส้นสิบนะครับประมาณนั้น อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นอยู่ในช่วง rebound ก็ไม่เป็นไรสมมุติใครไม่ซื้อตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าอ่า เมื่อมันเหวี่ยงลงไปคุณไม่ซื้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยขึ้นมา อ่าซื้อตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปขายแสนหนึ่งได้ไหมขาย เก้าหมื่นห้าพัน ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่าไม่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 ควรเสี่ยงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันหลุดเส้นสิบลงมาแล้วนะครับตอนนี้ มุมมองเราอ่ะต้องเป็นมองลงไปก่อนนะครับ ซึ่งการมองลงเนี่ย มันเป็นจังหวะแรกในในเทรนขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย การ short หรือการอะไรเนี่ย ถ้าจังหวะดีเราจะเล่นสั้นก็โอเคนะครับประมาณนั้น ทีนี้เนี่ยเราตัว fed นะครับตัว fed เนี่ยต้น week ต้น week เนี่ยนะครับอ่า week ที่ผ่านมา week ที่แล้วเนี่ยนะครับการ price in ของ fed เนี่ยนะครับในการ ลดดอกเบี้ยเนี่ยคนมองว่า fed ไม่ลดแล้วนะครับ fed ไม่ลดดอกเบี้ยแล้วคงดอกเบี้ยแน่แต่ปรากฏว่าพออาทิตย์นี้เนี่ย เหมือนกับว่ากลับลำเลย กลายเป็นว่าคนมองว่า ครั้งนี้เนี่ยนะครับ fed เนี่ยลดดอกเบี้ยแน่นอนเนี่ยนะครับ price in เนี่ยกลายเป็น แปดสิบห้าจุดหนึ่ง เนี่ยนะครับระยะเวลาเนี่ยผ่านไปแค่หนึ่งอาทิตย์เอง แต่มุมมองเปลี่ยน ชัดเจนนะครับอันเนี้ยมุมมองเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจากตอนแรกเนี่ยมองว่า ไม่ ลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอน เก้าสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมองว่าไม่ไม่น่าลดละ หกสิบจุดเก้า แล้วก็เคยขึ้นไปสูงถึงเกือบเจ็ดสิบนะครับตรงเนี้ยแล้วก็ตอนนี้เนี่ย มามองว่า กลับมามองว่าลดดอกเบี้ยอีกซึ่งลุงมองว่าแนวโน้มในการลดดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีโอกาสมากกว่าละกันมากกว่าไม่ลดนะครับโดยเฉพาะตัว repo ที่เราติดตามเนี่ยใน week นี้ มาอีกแล้วสัญญาณ repo ซึ่งเป็นแท่งที่ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่ไหมอ่ะลองเทียบดูนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสูงสุดคือประมาณนี้นะครับไม่นับแท่งนี้เนาะแท่งนี้มันคือแท่งที่สูงมากสองแท่งนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงสิ้นเดือนที่เราบอกไปแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยสูงกว่าบริเวณนี้ละนะครับแสดงว่ามันมีการ shortage ของเงิน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใกล้ช่วงสิ้นอ่าสิ้นเดือนด้วยแล้วก็ใกล้ใกล้เข้าเทศกาลด้วยนะครับก็มีโอกาสเราก็ต้องจับตาดูตรงนี้ต่อไปทีนี้เนี่ยพอมันมีสัญญาณ repo แบบนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นที่ fed ที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือนะครับเวลามีสัญญาณอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่ fed เนี่ยจะต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มการ price in การลดอัตราดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยลุงมองว่า fed เนี่ยในครั้งนี้นะครับซึ่งการ วันที่จะประชุมเนี่ยก็คือวันที่ ในอีกสิบสามวันนะครับก็คือเป็นวันที่สิบนะครับสิบเดือนหน้าก็คิดว่าน่าจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปน่าจะลดดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นได้ว่า จากที่ลุงโพสต์ไปใน Facebook ว่าให้จับตาดูตัวตัวเลขตัว price in การลดอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ลดเนี่ยตลาดเนี่ยจะลงต่อไปนะครับแต่ว่าหลังจากที่ลุงโพสต์ไปนะครับ ก็มีการให้ถ้อยแถลงอะไรต่างๆ แล้วก็ ตลาดเนี่ยมากลับลำนะครับพอกลับลำปุ๊บเนี่ยเราเห็นทุก asset เนี่ย ดีดกลับมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทองคำบิตคอยน์แล้วก็ NASDAQ นะครับอย่าง NASDAQ เนี่ยเห็นไหมว่า week ที่ผ่านมาเนี่ยเป็น week ที่ตลาดเนี่ย rebound กลับขึ้นมานะครับเนี่ยตึ๊ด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  rebound กลับขึ้นมาเลย อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย แสดงว่าตัวที่เราจับตาดูเนี่ยมันถูกแล้วนะครับบางครั้งเนี่ยเวลาเราดูข่าวเราต้องคอยมาเช็คถ้าข่าวออกมาหรือว่าประเด็นต่างๆมันออกมาแล้วตลาดไม่ตอบสนองแปลว่าเราอาจจะตามอะไรผิดอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราตามตัวนี้เวลา มันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงปุ๊บตลาด action ตามอ่ะอย่างนี้แปลว่ามันใช่แสดงว่าตลาดเนี่ยจับตาดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ซึ่งตลาดให้ความสำคัญนะครับตรงนี้เราก็ remark เอาไว้บางช่วง ตลาดให้ความสำคัญกับอะไรเนี่ยแตกต่างกันอย่างบางอย่างบางช่วงเนี่ยคนไปตามดูอัตราดอกเบี้ย แต่ตลาดไม่ได้ดูตรงนั้นมันก็แทบไม่มีประโยชน์เหมือนอย่างตอนนี้ นะครับคนเนี่ยไปติดตามดูเรื่องสงครามการค้าอย่างเงี้ยตลาดไม่ได้มองตรงนั้นอ่าเราต้องดูให้ถูกว่าตลาดเนี่ยมองในประเด็นไหนมองในส่วนไหนนะครับทีนี้เนี่ยอ่าพอเราเป็นแบบนี้ปุ๊บตอนนี้เนี่ยไปจนถึงอ่าช่วง ลดดอกเนี่ยนะครับเราก็จับตาดูตรงนี้อันเนี้ยเหลือเวลาสิบสามวันแต่ลุงคิดว่ามันมันคงไม่ได้กลับไปกลับมาละมันคงอยู่ประมาณแถวเนี้ยแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ลดดอกเบี้ยนะครับทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยตลาดต่างๆเนี่ยแนวโน้มในการลงแรงเนี่ยลุงคิดว่าจะ ไม่ โอกาสลงแรงเนี่ยจะน้อยละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นำไปประกอบการเทรดได้อย่างเช่น Bitcoin เนี่ยนะครับในช่วงวันนี้นะครับจนถึง จนถึงจนถึงวันที่สิบนะครับลุงคิดว่าโลตรงนี้เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับจะคิดว่าไม่น่ามีโลต่ำกว่าตรงนี้แล้วแต่ว่าจะขึ้นต่อเลยหรือว่าจะไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ นะครับก็อันเนี้ยบอกไม่ได้แล้วแต่ว่าตลาดเป็นยังไงแล้วในส่วนของทองคำก็เช่นกันนะครับพอเราเห็นว่าอ่า price in การลดอัตราดอกเบี้ยมันมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยก็ไม่ควรที่จะลงแรงลงแรงนี่แรงถึงแค่ไหนนะครับบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะลงแรงของลุงนี่คือลงถึงแค่ไหนก็คือ โอกาสลงไปถึงโลเดิมที่ ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ย ลุงคิดว่า น่าจะไม่มีปีนี้เนี่ยไม่น่าจะเห็นโลตรงบริเวณนี้ละ นะครับสามแปดแปดแปดเนี่ยลุงคิดว่าโลบริเวณนี้เนี่ย อาอาจจะไปดูกันอีกทีหนึ่งไตรมาสหนึ่งของปีหน้า ว่าเอ๊ะเขาจะลดดอกต่อเนื่องได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ price in ของตลาดเนี่ยนะครับมองว่าเดือนแจนเนี่ยไม่ลดไม่ลดต่อซึ่งในความเป็นจริงเขาควรจะต้องลดต่อเนื่องนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเขาไม่ลดต่อเนื่องจริงๆเนี่ยมันมีผลทำให้ตลาดเนี่ย crash อีกครั้งตอนนี้เราต้องดูว่าประเด็นว่าถ้าไม่ลดดอกต่อเนื่องมีครั้งไหนเว้นตลาดจะ crash นะครับมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าตลาดต้องการเงินเติมเข้ามาตอนนี้ตลาดอยู่ในโซนสูงยิ่งสูงเนี่ยมันใช้เม็ดเงินเยอะ พอใช้เม็ดเงินเยอะปุ๊บเนี่ยถ้า เราเห็นการสะดุดในการเติมเงินหรือว่าการ มีเม็ดเงินเข้ามาในตลาดเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยมันจะทำให้ราคาสินทรัพย์เนี่ยมันตกลงเรา remark ตรงนี้เอาไว้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องดูแล้วก็นำไปประกอบการตัดสินใจในการเทรดของปีหน้าปีที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่ เหมือนกับว่าลดดอก ตลาดรอการลดดอกนะครับก็จะเล่นในมุมมองของว่า วิตลาดเนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้วพร้อมกับการที่ว่า มีการคาดหวังของการลดดอกแล้วสุดท้าย fed เนี่ยก็ให้การลดดอกจริงๆนะครับทีนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็น stage ของว่ามันจะต่างกับของปีที่ปีที่ผ่านมาตอนนี้มันเป็น stage ของการที่ fed เนี่ยให้การลดดอกแล้วตลาดขึ้นมารอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันจะเป็นจังหวะที่เมื่อไหร่ตลาดจะ crash นะครับแล้ว crash จากอะไร อ่าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าลดดอกเนี่ย มันมันมันเริ่มต้นลดดอกแล้วเรารู้แล้วว่าอ่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมัน peak ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามอัตราดอกเบี้ยมัน peak ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นจุด ส่วนส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นจุดสูงสุดของอ่าตลาดอ่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องรอว่าจุดสูงสุดของตลาดเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเกิดควบคู่ไปกับการลดดอกแล้วหยุดนะครับมันจะมีช่วงหยุดของการลดดอกให้จับประเด็นตรงนี้ให้ดีๆ นะครับ อ่าแล้วก็พวก NASDAQ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ low NASDAQ เนี่ยมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บแต่ NASDAQ อ่าฝั่งตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมองต่างนิดนึงนะครับอย่างพวกทองคำหรืออะไรพวกนี้เนี่ยคิดว่า low ตรงนั้นน่ะมันมัน bottom ไปแล้วสำหรับปีนี้แต่ว่าอย่างตลาดหุ้นเนี่ยลุงคิดว่าอย่าง low บริเวณนี้เนี่ยมีโอกาสทำ low ต่ำกว่าได้นะครับอันเนี้ยต้องระมัดระวังแต่ว่ามันจะไม่ได้ลงไปเยอะลุงคิดว่ามันจะเป็นแนวออก sideway มากกว่าอย่างตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ไม่ทำ high นะครับไม่ทำ high เกินตรงนี้เนี่ย low บริเวณนี้เนี่ยอาจจะมีการต่ำกว่าอาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ย ตอนเนี้ยมันมันหนึ่งมันขึ้นมาเยอะสองเนี่ยมันแบกด้วยตัว กลุ่ม เอ ไอ เพียงกลุ่มเดียวซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีการพัฒนาการในตลาดที่มันเป็นของ เอ ไอ แล้วอย่างเช่นคนทำชิป ก็มีเพิ่มมากขึ้นนะครับ Google ออกมาทำชิปเองโดยใช้Broadcom ในการทำอย่างเงี้ยเป็นต้นคือมันมันไม่ได้เป็นแบบ ติดล็อกเหมือนเหมือนตอนแรกที่ เรารอคนทำชิปไม่มีใครมาทำชิปมีแต่ NVIDIA ทำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ตลาดหุ้นอาจจะต้องระมัดระวังทุกตลาดเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดฝั่งอเมริกาตลาดฝั่ง จีนฝั่งฮ่องกงตลาดแม้แต่ตลาดของในประเทศไทยนะครับแต่ว่าการลงอ่ะ ไม่ได้ลงแรงมากนะครับไม่ใช่ลงแบบ สองหมื่นห้าพัน ลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาอาจจะทำโลต่ำกว่าตรงนี้นิดนึงแล้วก็เด้งกลับนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่เม็ดเงินบางส่วนออกจากตลาดเพราะว่าเวลาเขาบริหารกองทุนเนี่ยนะครับหรือว่าเป็น private fund อะไรก็ตามแต่เนี่ย หลักการบริหารเนี่ยเขาจะทำคล้ายๆลุงเพราะว่าผ่านมาช่วงหนึ่งหรือผ่านมารอบใหญ่ๆรอบหนึ่งเนี่ยเขาต้อง realize เงินในกองทุนนะครับเพื่อดูเพื่อทำอ่า คือมันเป็นหลักการของการทำ allocation นะคือเขาต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าแบบมาถือถือ asset อยู่ คือกองทุนเนี่ยนะครับกองทุนที่เขาเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นผู้บริหารการลงทุนแบบมืออาชีพเนี่ยเขาจะทำส่วนใหญ่เนี่ยแตกต่างกับเรา ค่อนข้างมากเลย แล้วก็ความรู้ความเข้าใจอ่ะมันจะแตกต่างกันมาก อย่างเราเนี่ยเรามักจะถือ asset เอาไว้ตลอดเวลา แทบไม่เคยขายเลยไม่อยากขายขายก็กลัวตกรถอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่กล้าขาย แล้วเราก็จะนับกำไรขาดทุนเนี่ยจากพอร์ต ในตรงนั้นนะครับ หรือบางทีแย่กว่านั้นอีกบางคนเนี่ยขาดทุนไปแล้วก็ไปนับตรงต้นทุน เพราะว่าไม่อยากยอมรับการขาดทุนอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งเราทำแบบนั้นน่ะไม่ได้นะครับ ในการบริหารแบบแบบมืออาชีพ การ realize เนี่ย ในแต่ละช่วงเราต้องรู้นะครับ แล้วก็เราจะต้องวางแผนการ realize เนี่ยเพื่อว่าเราจะได้รวมเงินนิ่งๆอ่ะเอาไว้ แล้วเราจะได้ไปวางแผนในการเอาเงินนิ่งๆของเราเนี่ยไปลงในอะไรอีกต่อหนึ่ง อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ทาง Fundamental เนี่ยสำหรับ week นี้จะมีประมาณนี้นะครับ ใน week หน้าเนี่ยสิ่งที่เราต้องจับตาดูก็คือตัวเลข ต่างๆของฝั่งอเมริกาที่มันจะมีออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวเลขการว่างงาน การเคลม ของการของสวัสดิการการว่างงานอะไรอย่างเงี้ยใน week ที่ผ่านมาก็ตัวเลขก็ออกมาไม่ค่อยดี ซึ่งทำให้ คนเนี่ยมองว่าเอ้ย fed เนี่ยต้องลดดอกเบี้ยช่วย แล้วก็ fed เขาก็ออกมาพูด ในในในทำนองเดียวกัน ก็ทำให้ตลาดกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขพวกนี้เนี่ยเรายังต้องดูต่อไป ซึ่งแนวโน้มเนี่ยลุงก็คิดว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่น่าจะดีหรอก นะครับ ทีนี้เนี่ยการตอบสนองของตลาดหุ้นเนี่ยเรายังบอกไม่ได้ว่าเขาจะตอบสนอง ข้ามไปเลย ข้ามตัวเลขที่ไม่ดีไปเลย หรือว่าจะตอบสนองต่อตัวเลขที่ไม่ดี อันเนี้ย มัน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 เป็นสองประเด็น เพราะว่าอะไรถ้าตัวเลขออกมาไม่ดีนะครับ จบแล้วนะครับ ตัวอย่างคลิปของสัปดาห์นี้ สำหรับใครที่ยังไม่จุใจนะครับ ในคลิปแต่ละสัปดาห์นั้น จะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง หรือบางคลิปเนี่ยอาจจะเป็น สอง ชั่วโมงนะครับ ใครที่ต้องการฟังคลิปเต็มๆนะครับ ต่อเนื่องจากในตัวอย่างคลิป สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ จอยนะครับ แล้วก็สามารถกดตรงนี้ต่อนะครับ จะมีค่าสมาชิก เดือนละ สามร้อย บาทนะครับ ซึ่งเราสามารถจ่ายผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ แพลตฟอร์มอะไรก็ได้นะครับ ที่เรามี บางคนเนี่ยอาจจะมี เอ ไอ เอส Wallet True Wallet ต่างๆขึ้นมานะครับ ก็สามารถจ่ายได้ตามช่องทางที่เราสะดวกเลยนะครับ ซึ่งจะสามารถติดตามดูคลิป เฉพาะสมาชิกของลุงได้ในทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็พิเศษเฉพาะสมาชิกเนี่ยที่หลายคนยังไม่รู้นะครับ เวลาลุงมีสัญญาณหรือสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยลุงก็จะ ส่งให้ในโพสต์ของทาง YouTube ซึ่งจะดูได้เฉพาะสมาชิกนะครับ จะเห็นได้ว่ามีคำว่าสมาชิกสมาชิกนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยลุงก็บอกว่า บิตคอยน์แล้วก็ อี ที เอช เนี่ยลงมาแนวนี้นะครับ สามพันสี่ร้อย ถึง สามพันหกร้อย เนี่ย เรามองเป็นแนวซื้อหรือว่า Bitcoin แสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับแล้วก็ทองเนี่ยเมื่อคืนมีโอกาสลงมา สามพันสองร้อยแปดสิบ ถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับก็เป็นแนวซื้อปัจจุบันเนี่ยราคาก็ดีดขึ้นมา สามพันสามร้อยหกสิบ แล้วก็กำไรกันไปนะครับพวกนี้เนี่ยเวลาลุงมีสัญญาณอะไรดีๆเนี่ยลุงก็จะคอยมาโพสต์บอกกันซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่ใช่สมาชิกจะไม่สามารถดูได้นะครับอย่าลืมใครที่ ยังไม่ได้เป็นสมาชิกมาเป็นสมาชิกด้วยนะครับจะได้ ได้รับสิทธิพิเศษได้ฟังคลิป ดีๆในทุกสัปดาห์เลยขอบคุณมากครับ